ผิวแบบรู้สึกว่า เออ นอนมาเต็มอิ่มสิบชั่วโมง คนผิวมันมีมีแอบตกใจ คุณแม่เอาไฮไลท์มาทำรองพื้นใช่ไหม สวยมากสวยอ่ะมาแล้วยังเธอ อ่ะมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้ก็เปลี่ยนฉากแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะตัว Charlotte Tilbury นะคะ เป็น จะว่าเป็นรองพื้นก็ได้นะ เออเขาบอกอ่ะเขาบอกว่าเป็นรองพื้นก็รองพื้นเนาะ นะคะ รองพื้นนะคะ เราได้มาสองสีนะคะ เบอร์ห้ากับเบอร์เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่าเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดเป็นยังไงบ้างนะคะ เบอร์ห้าเบอร์เจ็ด นะคะ แล้วก็วันนี้ cheek นะคะก็คือแก้มนะ ได้มาสองสีเช่นกัน ซึ่งจริงๆแล้วออกมาทั้งหมดห้าสีนะคะ เราได้มาสองสีอ่ะเดี๋ยว test ไปพร้อมๆกันนะ สีที่แบบว่าเออแบบ เราใช้ได้อะเพราะว่า มันเคลมมาว่าทั้งลิปและแก้มเนาะ แล้วก็วันนี้ขอแถมอันนี้หน่อยนะ Anastasia Anastasia Balm นะคะ เป็นแบบรองพื้น stick อ่ารองพื้น stick นะคะ ใช่ไหมอ่า รองพื้น stick ได้เบอร์สิบเอ็ดมา สิบหนึ่งมานะคะสิบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวมาดูว่า เบอร์เนี้ยทั้งหมดเนี้ยมันโอเคไหมนะคะอ่ะโอเควันนี้เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ แล้วก็วันนี้คือหน้าก็เอ่อผิวนะ พูดถึงผิวนะ เราก็ไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ เซลงเซรั่มครีมเคลิมอะไรไม่ลงนะคะ ลงแค่แบบว่าน้ำตบตอนเช้านะ อันนี้ก็คือบ่ายสองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะว่า เออจะผ่านช่วงเย็นช่วงค่ำแล้วมันจะให้ feel ยังไงนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยว test ให้ดูก่อนที่มือ จะบอกจะพูดถึงตัว Charlotte Tilbury ตัวรองพื้นก่อนนะคะ เออ มันมีทั้งหมดเลยนะ สิบเจ็ด เฉดสี แต่นะคะ เออในเมืองไทยเนี่ย ที่ถาม บี เอ มานะคะ เขาบอกว่าสีต่ำสุดคือเบอร์เจ็ดนะคะ ก็คือ medium with warm undertone นะคะ แต่เราลอง test ดูแล้วนะคะ ตัวเบอร์เจ็ดเนี่ย มันพอดีผิวเรามากเลย วันนี้ก็เลย วันนี้ก็เลยเอาเบอร์ห้านะคะทำช่วงหน้าเนาะ แล้วก็เบอร์เจ็ดทำช่วงกรอบเนาะ แต่มันแบบโอ glow มากนะคะ ส่วนเบอร์หกอ่าที่ว่าทำไมไม่เอามานะคะ เพราะว่ามันติด cool เนาะอ่ะเดี๋ยวมา test เบอร์ห้าให้ดูก่อนนะคะ มา test เบอร์ห้าให้ดูก่อน อ่ะมาดูเบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้า เบอร์ห้าแบบ นางติดแบบ เทาเวอร์อ่ะดูนะ เบอร์ห้า แล้วดูความแบบ glow ของนางนะ นี่คือบางความ glow ของนาง glow แบบนี้เลยค่ะ ฉันนึกว่า เธอเอาไฮไลท์มาทำรองพื้น เออนะ โอเคนะ โอเคนะคะ อ่ะเดี๋ยวเบอร์ test เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดจะออกสียังไง อ่า เหลืองออกไปทางส้มนะเราว่า เหลืองไปติดไปส้มนิดนึง อ่า ดูนะ อุ้ยตายแล้ว ดูดิ อ่า ให้ดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ ดูความ glow ของเขา แล้วดูสี อ่าดูสี นะคะ เนาะ อันนี้ออกแบบเหลืองๆ ขาวๆ เทาๆ เนาะ นะ อันนี้เบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ดจะออกแบบเหลืองๆ ส้มๆ หน่อย นะ อ่ะมาดูที่ผิว ที่ผิว เดี๋ยวลงเบอร์เจ็ดตรงนี้ เบอร์เจ็ดนะคะ พอดีผิวเป๊ะมาก คือชอบมาก นางก็แบบ อุ๊ย พอแบบ พอช่วงแบบเย็นไปอ่ะ ผิวสวยมาก ผิวแบบรู้สึกว่า เออ นอนมาเต็มอิ่มสิบชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย อ่านี้เบอร์ เบอร์ห้านะคะ เบอร์ห้าก็จะติดแบบ ขาว แล้วก็มีความเหลืองอมเทา เนาะ เหลืองอมเทานิดนึง อ่ะให้ดู นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ส่วนบริเวณเบอร์ห้า ส่วนด้านหน้าเนาะ แล้วก็เบอร์เจ็ดกรอบกรอบหน้านะ เดี๋ยวเราไหนๆก็เปรียบเทียบแล้วเนาะ เรามาดูอนาตาเซียตัว stick ดีกว่า เป็น stick balm นะ ตัวนี้ก็แบบบางๆนะคะ ใสๆ อ่ะดู test ที่มือก่อน เขาจะให้แบบปลอกพลาสติกมาตรงนี้เนาะ ทำให้เรานึกถึงตัว Fenty นะคะ Fenty เนี่ย ดึงดีเนาะ ใช้ไปหลายรอบแล้วเนี่ย เลอะ เลอะหมดแล้วค่ะ แต่ครอบไว้ก็ดีเหมือนกันนะคะ มันจะได้แบบว่าอยู่ อยู่นานเนาะ ไม่แห้งเนาะ ผลิตภัณฑ์ อ่ะโอเคนี่ เรา test ตรงนี้นะ อนาตาเซีย เบอร์สิบเอ็ด สิบหนึ่ง อ่ะดูสี อ่ะดูสี อ่ะดูสีตรงนี้ ดูความ glow อนาตาเซียคือ เอ้ย Charlotte คือ glow glow แบบ glow เยอะมาก ตัวนี้ก็จะติดน้ำตาลไปเลยเนาะ ติดน้ำตาลไปเลย เดี๋ยวลงที่หน้าให้ดู นะคะ เดี๋ยวลงที่หน้าที่ดู ตัวนี้ไม่ได้ค่อย glow เนาะ อนาตาเซียไม่ค่อย glow เนาะ อันนี้คือดู Charlotte สิ glow มาก นะคะ อ่ะเดี๋ยวลงที่หน้าเบอร์สิบหนึ่งนะคะ อ่ะอุ้ยก็กลืนไปกับสีผิวเราเลยเนาะ ดูดิ ดูดูอ่ะ กลืนไปกับสีผิวเราเลยอ่ะ อนาตาเซียนะคะ โอ้โห พอดีผิวเป๊ะเนาะ เป๊ะไปเนาะ ส่วนตัวอยากได้ขาวกว่านี้เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเวลาใครที่ ที่นะคะเลือกนะคะเลือกให้ขาวกว่าแบบตีที่ตัวเองคิดหน่อยเนาะ เนาะเบอร์สิบเอ็ดของอนาตาเซียนะคะอันนี้ของอนาตาเซีย โอเคเดี๋ยวขอเช็ดก่อนนะคะ โอ้เบอร์สิบเอ็ดอนาตาเซียคือแบบกลืนไปกับผิวเลยอะ กลืนไปเลยเนาะ โอเค อันนี้นะคะเบอร์ อ่ะเดี๋ยวเราหมุนให้ดูนะว่าตัวแท่งเนี่ยมันหมุนได้แค่ไหน นะคะ หมดแล้วยัง อุ้ยกลัวหักจังเลยอ่ะ ได้แค่นี้นะคะ ได้ประมาณนี้ อ่าได้ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ ยาวสุดนะคะ น่าจะประมาณหนึ่งนิ้วเนาะ หนึ่งนิ้วนะคะอ่าขอปิดก่อนกลัวหัก เดี๋ยวเราจะลง ตรง โซนข้างหน้าไปเลยวันนี้ไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์อะไรเลยนะ โอ้ดูดิ ดูดิ บี เอ บอกว่าถ้าได้ขาวไปก็ให้ลงแบบช่วงแบบ T-zone อะดูดิ อุ้ยเราก็ชอบนะสีเบอร์เนี้ยพอใช้ไปอะมันก็จะกลืนกลืนไปกับผิวนึกออกไหม กลืนกลืนไปกับผิว ดูผิวดิ พุ่งมาก <laughs> โอเค แล้วก็ในส่วนของเบอร์เจ็ดนะคะ เบอร์เจ็ด อ่านะคะเดี๋ยวลงกรอบๆ ลงไปเลยค่ะแล้วว่าคนผิวมันมีมีแอบตกใจ เชื่อไหมเขาบอกว่า light coverage นะคะปกปิดระดับเบาบางนะคะไม่แล้วก็ hydrating foundation stick นะคะ มียี่สิบเฉดสีทั้งหมดนะแต่ไทยมีเจ็ดเท่านั้นนะเข้ามาเจ็ดนะคะ เอ่อ lightweight นะคะน้ำหนักเบา second skin finish and glow นะคะ finish glow นั่นเองนะคะ coverage คือเป็น light นะคะแล้วก็ finish เป็น radiant นะคะ มีส่วนผสมของพวกวิตามิน E อะไรอย่างเงี้ย with antioxidant oxidant นะคะแล้วก็ moisturizing นะคะประมาณนั้น โอเค เกลี่ยไปเลยค่ะเราเกลี่ยจากตรงกลางหน้าไปเนาะ เกลี่ยนะคะเหมือนแบบไม่ต้องล่างนะแบบแถบๆอู้แบบ คือเอาจริงๆนะ ลงแบบ ลงแบบ ครั้งแรกอะคือตกใจนะแอบตกใจคือแบบ Charlotte คุณป้าคุณแม่คุณแม่เอาไฮไลท์มาทำรองพื้นใช่ไหม ลงไปเลยค่ะ เราไม่แน่ใจนะว่าคนผิวมันใช้ได้หรือเปล่านะ แต่เราว่าคนผิวค่อนไปทางแห้งนี่แอบดีใจชอบนะคะ เพราะว่าพอแบบตกเย็นแล้วอ่ะผิวสวยมาก อันนี้เราแนะนำนะคะ แนะนำให้มีการแบบเซตด้วยแป้งนิดนึง ผิวก็จะได้ไม่ glow มากนะคะ มันจะไป glow แบบธรรมชาตินะ ไม่ได้ glow แบบนี้นะ เอาช่วงเย็นๆ ถ้าเกิดว่าเซตแป้งแล้วนะ คือเกลี่ยง่ายส่วนตัวนะคิดว่าแบบมือใหม่อ่ะ มือใหม่แบบใหม่มากนะ ก็ยังใช้ได้ เพราะมันเกลี่ยง่ายมาก มันต่างจากตัวเอ่อ Charlotte ตัวที่เป็นเอ่อออกมาแรกๆเลยอ่ะ ตัวที่แบบ cover หนาๆ ตัวนั้นเหมาะสำหรับออกงานนะไม่ใช่เป็นแบบ everyday look อ่ะ เออ ตัวนั้นแบบหนามากนะ ปกปกปิดมากไม่ใช่หนามาก ปกปิดมาก ให้ความรู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันไม่ได้ขาดน้ำมันเลยตลอดชีวิต ดูดิ ดูดิ เนี่ยดู อืม โอเค บอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมากนะคะ มือใหม่ มือใหม่จัดเลยค่ะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วคือชอบมาก พวกอะไรที่เป็นแท่งเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันพกพาสะดวกนะคะ พกพาสะดวกชอบ อ่ะ ต่อไปดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูตัว อ่า ลิปนะคะ and Glow Island Glow Lip and Cheek นะคะ Beauty Skin ได้มาสองสีนะคะ จริงๆวันนี้เราไป test มาแล้วนะคะ มันมีทั้งหมด ห้าสีนะคะ ห้าสี Sunset Blonde Glow ที่ได้มาวันนี้นะคะ Sunset Blonde Glow กับ Princess อ่ะให้ดูก่อนนะคะ ได้สองสีนี้มานะคะ สองสีนี้มา โอเค เดี๋ยวให้ดูสีก่อน ก่อนจะลงแก้มนะ วันนี้ฉันก็แบบ เออ สีแบบเจ็บมากนะ สีแบบเจ็บมาก คือเป็นสีที่แบบ เออ คนผิวสีใช้แล้วก็แบบก็รอดอะนึกออกไหมสองสีนี้นะ เพราะว่าเราเอาสองสีนี้มาเพราะว่าอยากแบบตั้งใจให้ลงปากได้ด้วย เพราะสีที่เหลือเนี่ย ลงปากแล้วไม่รอดนะคะ ได้สองสีนี้มานะคะ อ่า อันนี้สี Princess Cheek Glow อันนี้สี Sunset Blonde ฮะ Sunset Blonde อ่ะเดี๋ยวสวอตให้ดู สวอตให้ดู จริงๆแล้วก็สวอตให้ดู เอ้ย สวอตมาแล้วนะคะ ทั้งหมดห้าสี เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูนะ นี่ อ่ะ นะคะ อุ้ยสีแบบ เจ็บแสบมากอันนี้ Prince Princess อันนี้ Sunset Blonde Glow Sunset Blonde Glow สีแบบเจ็บมากนะคะสีแบบชัดมาก อืมนะคะ ให้ feel finish แบบนี้เลยนะคะเกลี่ยง่ายนะคะวันนี้ลงสีอะไรดี อ่ะข้างนี้ลงสีออกน้ำตาลส้มน้ำตาลเนาะ Sunset Blonde Glow นะคะ ลงก่อน คือเธอฉันจะบอกว่า Sunset Blonde Glow นะตัวนี้นะ ให้ feel แบบ shading เป็นในตัวเออดูสิ สวยมากสวยมาก ให้ความบลอนบลอนแล้วก็เธอก็ไม่ต้องลง shading แล้วเพราะว่ามันมีความเป็น shading แล้วให้ผิวแบบ โอ้ยสวยมากแล้วว่าคนผิวสี medium tan medium ลงไปนะใช้แล้วสวยมาก นี่เธอ ไม่ได้เมาไม่ได้อวย ดูดูดิอ่ะอีกข้างหนึ่งนะคะสีอุ้ย ไม่แตกจ้ะ นะคะอีกข้างหนึ่ง สีแบบ สีแบบแจ่มมากเธอต้องแบบค่อยๆแตะนะ เอามาแตะที่มือก่อนก็ได้ สีแบบแรงมากสีแบบสีชัดมากอะดูดิเธอจะลงหน้าแก้มอย่างเดียวก็ได้นะ ไม่ว่ากัน ลงเบาๆนะน้อยๆก่อนนะสีเขาชัดมากนะ เราว่าคนผิวขาวอ่ะอีกสามสีที่เหลือสวย นะคะสามสีที่เหลือก็คือ Beach Peach อันนี้คือจ้องไว้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้มีงบแค่สองสี นะคะ Beach Peach นี่สวยมากนะคะแต่ว่าเราคิดว่าเราเอามาลงปากแล้วมันมันลอยไปนิดนึงนะคะก็เลยเลือกเลือกสีอื่น นะคะแล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Paradise Pink Glow นะคะตัวนี้สวยมากเป็นแบบชมพูลูกคุณหนูเลยอะ่ะ แล้วก็อีกสีหนึ่งก็คือ Sun Blood Glow อันนี้ก็สวยมากนะคะสวยมากนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวลงดูดิ โอเค เธอ ไม่มีคำจะพูด ขออวยยศให้แล้วกัน นะคะ ขออวยยศข้างนี้สีนี้ นะคะข้างนี้สีนี้ อ่านะคะ อืม นะคะเดี๋ยวขอเอา ทาสีปากด้วยสีนี้ นะคะ Sunset ลองดูนะ ยังไง Sunset Blonde Glow สีปาก โอ้ พอแล้ว สวยเกิน ไม่ไหว สวยไม่ไหว โอเคนะ โอเค วันนี้นะคะ วันนี้ขอเซตแป้งด้วย เซตแป้งด้วยนาตัวนี้นะคะ Interstellar นะ Interstellar นะคะ ตัวนี้นะ ขอเซต หน่อยๆ เบาๆ แบบ ลมพัดมาใส่หน้า เบาๆนะ อย่าให้มัน glow เกิน อ่ะหลังจากเซตแป้ง ก็จะได้ feel นี้ เบาๆ เซตตรงนี้พอ นี่เธอ เซตตรงนี้ เน้นเซตตรงนี้นะ แล้วก็จะได้ส่วนแบบ นิดนึง ขอลง shading หน่อยเนาะ เออ ฉันต้องรีบไปแล้วล่ะ นะคะ เดี๋ยวลงไฮไลท์นิดนึง จบแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหม ข้างบ้านเปิดเสียงเพลงเสียงดัง อุ้ยดังมากเลย นี่นะ ไปแล้ว ฉันต้องรีบไปแล้ววันนี้นะคะ อ่ะ ตอนนี้เป็นเวลา อตีว่าบ่ายสามนะคะ บ่ายสามเนาะ บ่ายสามนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นนะคะ
อ่ะโอเคโอเค
เดี๋ยวเราค่อยมาดูเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่ะ มาค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่ง นะหกโมงครึ่ง เอ่อ ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงครึ่งเนาะ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะ ก็จะได้ feel นี้หลังจากที่แบบ เอ่อ ออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ทานข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนสีตัว lip and cheek ตัวนี้นะ เป็นสี Pinches นะคะ Pinches นะ มันออกแบบส้มแบบส้มแดงอะ่ะ เออ ให้ feel แบบส้มแดง ส้มแดงเนี่ย อย่างนี้เลย ส้มแดงอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลงที่ปากดูว่าจะโอเคไหม อุ้ยสวย ให้ข่าวความระเรื่อระเรื่อหน่อยเนาะ โอเคอยู่เนาะ อืมโอเค ตอนเย็นนะคะได้ปากสดใสขึ้นนะคะหน้าก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้ นะคะผ่านไปประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะสามชั่วโมงก็เลยทำคลิปไว้ก่อนบอกเลยว่าผิวสวยมากนะคะชอบนะคะคือผ่านนะคะ Charlotte Tilbury Glow นะคะ Unreal ไม่จริงใช่ไหม Sheer Glow Tint นะคะ นะคะ อืมอ่ะอ่ะโอเคค่ะหวังว่าทุกคนนะคะคงชอบคลิปนี้นะคะ เมษาฝากเป็นกำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เมษาด้วยนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ โอ้ชอบมาก ชอบมาก